Fake it till you make it แซงว่าเป็น จนกระทั่งคุณทำมันได้ ข้อนี้มันสำคัญอะไร มันคือการ action คุณรู้ป่าว่าส่วนใหญ่คนที่ไม่รวยอ่ะ แม่งคิดเยอะ จริงป่ะ จริงป่ะ ส่วนใหญ่ไม่รวยคือแบบคิดเยอะอะคิดแล้วก็ไม่ทำอ่ะ แม่ง stop ตัวเองตั้งแต่ความคิดอ่ะ แต่คนที่รวยหรือเห็นโอกาส คนที่เงินหาง่ายอ่ะ fake it till you make it เขา act ออกไปเลย เขา fake it fake it หมายความว่าตัวเขาเองอะ fake ก่อน fake หมายความว่าแบบ หลอกตัวเองก่อน สะกดจิตตัวเองก่อนนะคะ ว่าฉันคือคนรวย ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ต่อให้ฉันมีเงินในบัญชีนิดหน่อยก็แล้วแต่ฉันรู้สึกว่าฉัน fake it ฉันรู้สึกว่าฉันรวย ฉันรู้สึกมั่งคั่งแล้ว until make it หมายความว่าเขา action เขาลงมือทำโดยไม่มีความกลัว เขา action ด้วย feeling ของเขาที่เขาเชื่อว่าเขารวย เขาไม่ได้ action feel แบบว่าสักวันจะรวย คุณฟังนะ ข้อนี้มีเส้นบางๆ การ action ของเขาอ่ะ มัน action แบบว่าเขารวยแล้วแล้วเขา action ทำงานแบบคนรวยแล้ว ทำงานแบบคนมีเงินแล้ว มันจะรู้สึกว่าสบายสบาย มันจะรู้สึกว่าไม่ใช่แบบพยายาม หรือ feel ที่อยู่กับตัวเองคำนี้ค่ะ มันคือการที่LADYMAYจะบอกคุณว่าเราต้องรู้สึกว่าเรามีสิ่งนั้น เรา fake กับมันก่อน ตอนแรกเราอาจจะต้อง fake กับมันก่อน fake กับตัวเองว่าฉันรู้สึกรวย ฉันรวย ฉันแบบฉันรวยแน่นอน ฉันแบบ แล้ว act แบบนั้น การเดินความคิดการแต่งตัวเปลี่ยนไวเบชั่นของคุณให้คุณรู้สึกนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปหลอกคนอื่นว่าคุณรวยนะคะ แต่มัน feeling ของเราอะที่มันรู้สึกของเราเอง แล้วเราคุณก็ action ในงานของคุณที่คุณเป็นแบบนั้น การเดินการนั่ง การพูด feeling ของคุณจะเปลี่ยน นั่นคือการ fake it till you make it คุณจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากที่คุณนั่งคิดอยู่อย่างเดียว และความคิดมันจะปฏิเสธคุณ คุณต้อง action มันไปก่อน action ก่อนความคิดอะ act as if อะ action as if อะแล้วถึงมีอะ action แล้วถึงมีอะ บางคนรู้สึกว่าฉันแบบเงินหายากหรืออะไรก็แล้วแต่ติดขาดขาดแคลนใช่ไหม ให้คุณแอคว่าคุณมีเงินมหาศาล อย่างลูกศิษย์ที่มาอยู่ใกล้ตัวเลเมก็จะเลเมจะบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินติดขัด ให้คุณบริจาคเงินจะเก้าบาทสิบบาทโอนไปบริจาคองค์กรการกุศลโอนไปบริจาคให้เด็กยากไร้เก้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ บริจาคทุกวัน ทำบุญทุกวัน เงินจะเพิ่มพูนเข้ามา เงินจะถาโถมแบบมหาศาล เพราะคุณรู้สึกว่าฉันมีเงินรวยพอที่จะแบ่งปันคนอื่น อันเนี้ยคนแบบเงินติดขัดนะลองทำดูนะบริจาคเลยเมย์ก็บริจาคทุกวันเก้าบาทสิบบาทมีอยู่แค่นั้นในบัญชีมีอยู่พันหนึ่งบริจาคเก้าบาทสิบบาท ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ ทำไปเถอะ แล้วคุณจะรู้เลยว่า เงินถาโถมเข้ามาอย่างมหาศาล หมายความว่าคุณแอคไปก่อนน่ะนึกออกมาคุณแบบโชว์ power ของคุณไปก่อนน่ะ ว่าคุณมีอ่ะ คนมีมันถึงเหลือเฟือมันถึงแบ่งปันน่ะ นึกออกมาคือบางคนน่ะมาบอกบอก LADYMAY บางทีแบบ ฉันถ้าฉันรวยนะฉันจะแบบบริจาคให้กับองค์กรต่างๆฉันจะแบบ เอ่อทำมูลนิธิแบ่งปันเด็กยากไร้เอ่อหมาข้างถนนหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าฉันรวยนะ คุณเข้าใจคำพูดนี้มา ถ้าเขารวยเขาจะบริจาค feeling ตอนนี้เขาไม่รวย ตอนนี้เขาไม่รวยเขารู้สึกว่าเขาไม่รวย เขาพูดออกมาเนี่ยเขามันชัดเลยอารมณ์ของเขามันชัดเลยถ้าฉันรวยฉันจะบริจาคถ้าฉันถูกลอตเตอรี่นะฉันจะโอ๊ยจะเอาเงินไปทำบุญฉันจะช่วยเหลือคนนั้น ประเด็นก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินที่คุณมีเว้ย ความรวยอะ ถ้าคุณช่วยคุณช่วยไปเลยสิบยี่สิบบาทก็ช่วย ถูกป่ะ โอนไปเลยห้าบาท ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ห้าสตางค์มันก็คือช่วย ดังนั้นคุณจะเสพความรวยเลยอ่ะทันทีในคุณการที่คุณบริจาคไปเลยอ่ะ คุณเก็ตป่ะอันนี้คือในแบบยกตัวอย่างให้คุณฟังนะถ้าการเงินติดขัดไม่ต้องรอให้แบบโอ๊ยฉันเป็นมหาเศรษฐีเดี๋ยวฉันค่อยโอนเป็นโอนเป็นหลักล้านให้กับองค์กรการกุศลโอนห้าบาทสิบบาทเจ็ดบาทแปดบาทร้อยหนึ่งพันหนึ่งเท่าที่คุณมีโอนไปเลยให้หัวใจของคุณน่ะเขารับรู้ว่าแม่งกูมีเงินเหลือเฟือหัวใจกูใหญ่มากที่จะบริจาคให้กับคนอื่นกูมีอยู่ร้อยหนึ่งกูบริจาคไปห้าบาทสุดยอดเลยกู หัวใจคุณมันใหญ่อะมันยิ่งใหญ่อะ จำนวนเล็กน้อยแค่ไหนมันก็คือเงิน ต่อให้เป็นหนึ่งบาทสองบาทไปรวมกับจำนวนคนเยอะๆมันก็ทำช่วยเหลือคนนั้นได้ช่วยเหลือองค์กรการกุศลได้ เห็นไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงิน แล้วไม่ต้องรอว่าฉันถ้าฉันรวยฉันค่อยไม่ต้องคุณทำอย่างที่เมย์บอก รู้เรื่องเลยอาทิตย์หนึ่งรู้เรื่องนะเมย์พูดเลยนะตื่นเช้ามากดบริจาคเลยหาองค์กรการกุศลที่คุณชอบกดบริจาคเลย เก้าบาทสิบบาททำทุกวันเหมือนคุณตักบาตรอะไรเงี้ยนึกออกไหม คุณให้ไปก่อนเลยแม่งกู act act เป็นแบบให้เลย fake it until you make it เลยกู act ไปก่อนเลย act ว่ากูเป็นมหาเศรษฐีใจบุญกูมีเงินมหาศาลกู act ไปก่อนเลย อันนี้เรื่องการเงิน ส่วนเรื่องความรักก็ act ได้เช่นกันบางคนดู LADYMAY เป็นผู้แบบติดตามเรื่องความรักความรักก็ act ได้เช่นกันถ้าคุณอยากมีคู่คุณ act ได้ act ไปก่อน เริ่มเปลี่ยนการฟังเพลง เคล็ดลับถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีดึงดูดความรักที่ดีคุณ act ไปก่อนว่าคุณมีคู่ใช่ไหมคุณอยากได้คู่ที่ดีคุณ act ไปก่อน คุณต้องเลิกฟังเพลงอกหัก คุณต้องเลิกฟังเพลงรักที่ ยังไม่สมหวัง อันนี้ให้เคล็ดลับ LADYMAY ทำกับตัวแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง แต่ก่อนชอบฟังเพลงแบบ ถ้าฉันคิดถึงเขาเขาจะคิดถึงฉันไหมนะประมาณนั้นนะอารมณ์แบบกลุ่มกลุ่มความรักที่มันกลุ่มกลุ่มนึกออกปะความรักที่แบบอืม เนี่ยแบบถ้าฉันแบบไปบอกรักเขาแล้วเขาจะบอกรักฉันไหมหรืออะไรเงี้ยคือความรักแบบมันเพลงนี้มัน feel แบบ feel แบบเออมันน่ารักมันแบบ แล้วแล้วเมย์ก็เจอแต่ความรักแบบเนี้ย ความรักที่กึ่งกึ่งกึ่งแบบว่ามันจะใช่ไหมนะมันจะไม่ใช่แล้วฉันต้องคิดถึงเขาตลอดเวลา แต่พอLADYMAYมีสติ เปลี่ยน playlist ฟังเพลงรักที่สมหวังอย่างเดียว อารมณ์เพลงประมาณว่า แบบดีใจที่เราได้เจอกัน หรือเพลงรักของปูอัญชลีแบบเพลงรักอะเพลงเพลงเมย์ชอบฟังเพลงนี้มากเพลงรักรักของปูอัญชลีอะเหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งเนี่ยเพลงเนี้ยฟังบ่อยมากอารมณ์แบบเราเจอกันแล้วค่ะแล้วเรารักกันแล้วค่ะ fake it ไง fake ให้มันแบบเออฉันเจอความรักแล้วไงฉันเจอสิ่งที่ดีแล้วไง ไม่เอาแบบแอบชอบหรือไม่เอาแบบเนี่ยถ้าเขาไปกับคนอื่นแล้วฉันต้องทนอยู่เหงาอยู่คนเดียวทำไมแบบรักไม่สมหวังเลยเนี่ย มันเพราะก็จริง มันเพราะก็จริง แต่ มันไม่ทำให้คุณจูน พลังงานที่มันไปอีกพลังงานหนึ่ง เข้าใจป่ะ เพลงรักก็มีหลายระดับอันนี้เรื่องจริงนะ เปลี่ยนเลยชุบ ไปฟังเพลงรักเฉพาะเพลงรักที่สมหวังเท่านั้น เพราะมันมีเพลงรักกึ่งสมหวัง กึ่งอกหักกึ่งแอบชอบ อะไรก็ไม่รู้อะ เห็นปะ fake it until you make it fake ไปก่อน ว่าฉันมีความรักที่ดี ว่าฉันมีเงินความมหาเงินร่ำรวยมหาศาลที่จะบริจาคได้ ว่าฉันสามารถเป็นแบบคนที่ให้คนอื่น fake it act ก่อนแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะคะ เราต้องลงมือทำให้จักรวาลสั่นสะเทือนพลังงานให้กับคุณเห็น เราต้องลงมือทำให้พลังงาน ภายในโลกใบนี้เขาเห็นว่าเราเป็นสิ่งนั้นเราสอดคล้องเรา alignment กับเขา ไม่ใช่คุณอยากได้แต่คุณพฤติกรรมคุณไปอีกแบบหนึ่งคุณอยากเป็นเศรษฐีใจบุญ คุณอยากเป็นคนที่มหาศาลเงินมั่งคั่งพรั่งพรูมาให้คุณแบบมหาศาลแต่คุณเป็นคนแบบว่า ตระหนี่ขี้เหนียวต่อให้คุณรวยแล้วแม่งก็คุณก็ไม่แบ่งปันให้กับคนอื่นเลยการแบ่งปันมันหมายความว่าคุณแม่งมีเงินเหลือเฟือ ให้คนไปกูก็ไม่รู้สึกว่ากูเงินน้อยลงอะ ใจกูมันใหญ่มากอย่าง LADYMAY อะ เมย์ให้สุด เมย์ให้เงินที่ให้ให้เงินแก่ครอบครัวให้เงินดูแลคนในครอบครัวเมย์ให้สุด ต่อให้ LADYMAY จะไม่มีก็ตาม เลเมย์ให้เขาหมด คือมันแบบ มันเต็มอ่ะแล้วเรารู้ว่าเรามีเหลือเฟือแน่นอนอ่ะมัน believe ความเชื่อของ LADYMAY อ่ะ act ก่อน fake it ก่อน until make it เข้าใจป่ะเข้าใจไหมทุกคนทุกเรื่อง คุณอยากได้อะไรคุณ act ไปก่อนเลยคุณอยากเป็นใครอย่าง LADYMAY ฉันอยากเป็นผู้หญิงพรีเมียมฉัน act ไปก่อนเลยฉันลุกมาแต่งตัวแบบผู้หญิงพรีเมียมฉันมาดูแลตัวเองฉันมาออกกำลังกายฉันมารักษาหุ่นของฉันให้เป็นพรีเมียมฉันเริ่มทำ step by step ฉัน act ไปก่อนแล้วคุณจะเริ่มเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ คุณคิดอย่างเดียวมันไม่ได้เว้ยคุณต้อง action ไปด้วย เข้าใจป่ะคุณคิดอย่างเดียวไม่ได้เหมือนอารมณ์แบบว่าสมมุตินะยกตัวอย่างนะคุณรักใครสักคน แล้วคุณไม่ทำอะไรเลยคุณคิดอย่างเดียวว่าคุณรักเขาแต่คุณไม่แสดงออกอะว่าคุณรักเขาคุณไม่ได้แสดงออกคุณไม่แบบซื้อขนมไปให้เขาคุณไม่ส่งข้อความไปหาเขาคุณไม่โทรหาเขาคุณไม่แสดงความห่วงใยให้เขาคุณคิดอยู่อย่างเดียวว่าคุณรักเขาอะ โลกมันไม่สะเทือนอะ เขาไม่รับรู้อะ เข้าใจป่ะดังนั้นหน้าที่เราคือมันทำให้จักรวาลอะรับรู้ไปเลยว่าเออ ฉันชอบเขาเออฉันแบบฉันฉันต้องการสิ่งนี้ฉันรวยฉันมั่งคั่งคุณแม่ง act ไปก่อนน่ะไม่ใช่แบบโอ้โหแบบฉันอยากเป็นเศรษฐีฉันฉันอยากเป็นผู้หญิงพรีเมียมแต่ไม่ทำอะไรเลยไม่ดูแลตัวเอง ไม่ไม่อาบน้ำไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณอยากได้ผู้ชายโปรไฟล์ดีอย่างเงี้ย แต่คุณไม่แบบไม่ทำอะไรเลยไม่พัฒนาตัวเองเลย มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันต้อง act ไปก่อน ถึงแม้ว่าการ action นี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าถึงปลายทางเร็วอะแต่ทุก step ในการที่คุณ act ไปในแต่ละวัน สามร้อยหกสิบห้า วันของคุณน่ะ ไม่บอกเลยนะ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ สามร้อยหกสิบห้า องศา นั่นคือคนใหม่แล้ว โอเคป่ะ ใครอยากการเงินมั่งคั่งไปบริจาคทุกวัน โอนอะกดโอนอะเก้าบาทสิบบาททำตาม LADYMAY นะทุกวัน ไม่เกี่ยวกับเงินน้อยเกี่ยวกับจิตศรัทธาจริงป่ะ เหมือนที่ศาสนาพุทธบอกอะไม่เกี่ยวกับการบริจาคเท่าไหร่ แต่เกี่ยวกับว่าจิตของเรามันศรัทธา เราอยากจะให้คนอื่นก็คือจบแหละเข้าใจป่ะ ไม่เกี่ยวกับเงินเยอะ หลายคนชอบมีเงื่อนไข ถ้าฉันรวยฉันจะฉันจะให้แก่สังคม มึงให้ไปได้เลยตอนเนี้ยห้าบาทสิบบาทก็ให้ได้ ถ้ามันจะให้ แล้วเมย์เจอคนพิการเดินผ่านมาหรืออะไรเงี้ย ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆอ่ะ ให้ทำไปก่อน ชัดเจนไหม get ปะข้อนี้ fake it until you make it.